สวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับ
บขอบคุณพ่อป๊อบครับผมสวัสดีครับเอฟ
สวัสดีค่
ค่
ซี ทุกท่า
ะ
ะสวัสดีค่ะลุงปอบค่ะ
นครับผมเนาะ วันนี้พอเที่ยงมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อป๊อบครับผมเพิ่นเป็นคนหนึ่งที่มีสูตรคำนวณ ได้ยินจากจ่าป้อ Channel หรือว่า แม่บนเฮาเพิ่นว่าคุณพ่อนี่เลขวิ่งนี่ บ่อยากรับประกัน แต่ว่าก็มาทุกงวดว่าตามตรงนี้สิล่ะครับท่านผู้ชม ถึงบ่รับประกันแต่ว่าก็มาทุกงวด บางครั้งมาทั้งคู่เลยครับผม บางครั้งก็เขาทั้งจับคู่ให้ จับคู่หลายตัวบ่พอ
บ่
บ่หลายตัวแม่นบ่ อืมแต่ว่าเฮาจะเน้นหนักก็คือ เลขวิ่ง ของเฮานี่สูตรเฮานี่จะพลาดยากบอกง่ายๆซะแต่ว่ามันก็มีบ้างอะเนาะมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะที่ถือเบิดปีที่ศาสตร์มันเป็นไปบ่ได้หรอกแม่นบ่พอแม่นบ่มันก็ต้องมีพลาดบ้าง
ครับ <laughs> แต่ถือว่าปีศีศาจบ่มีแม่เลขแล้ว
ครับ
ค่ะ
ปีหนึ่งยี่สิบสี่งวดนี่ห้วยถือยี่สิบงวดมันบ่ธรรมดาเนาะจ่าปอเนาะ
ค่ะ
ถือ
ถือถือสิบงวดก็คุ้ม
คันถือ ครับถือสิบงวดนี่ก็เกินคุ้มล่ะ
ค่ะ
อ้าวครับผม ให้คุณพ่อเขียนบอกคุณพ่อจะเขียนให้เลยบอกครับผม
ครับเดี๋ยวผมสิบอกให้เขียนกันเลยครับ
อาค่ะ
อ๋อ
เอา คู่คู่แรกมันสิเป็นสามสาม
คู่แรกเป็นสามสามครับท่านผู้ชม
เป็นสามสามคู่คู่สองจะเป็นสองแปด
นี่แอดมินเฮาเขียนให้เนาะครับผมเนาะ แอดมินช่องจ่าป้อเขียนให้
แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นเจ็ดหก
เจ็ด
สามสาม สองแปดเจ็ดหก
จะวิ่งก็คือวิ่งสามครับ
วิ่งสามเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าเป็นเลขวิ่งให้วิ่งสามบ่พอ
ครับ
ให้วิ่งตัวเดียวบ่งวดนี้
เด่นครับ เพราะว่ามันมาทั้งสองตัวเลย
เป็นสามเลย
โอ้มาสองสายเลย
ครับร่องก็
วิ่ง
อืม
คือแปด
สามเด่นสามเนาะ
โอเด่นสามล่องแปดครับผม
วิ่งสามเด่นสามรอง
ให้วิ่งสองตัวครับท่านผู้ชม วิ่งสามเด่นสามล่องแปดครับผม บางครั้งมันก็มาทั้งคู่ยังสิบ่พอ
ครับ
อืม
คือเลขสูตรของผมนี่
ค่ะ
งวดนี่เขาเลขวิ่งงวดต่อมามัน มันมันมันจะเข้าสองแปดจะเข้าหกเจ็ดไปเรื่อยๆ คือผู้มักเล่นเล่นซ้ำเล่นเล่นซ้ำในเลขผมคือเล่นได้สามงวด
ค่ะ
แต่ละวีคใด
ค่ะ
เรียนไปแล้วถ้าบ่ทิมมีโอกาสคือสามสองสองสามเนี่ยมันจะออกดู
ค่ะ หนวดมาหันกับเขาวิ่งเนาะ
ครับ เพราะว่างวดนี้ ถ้าเสียบ การเสียบนี่ ผมจะบอกเลยว่า
ครับ
เอาเจ็ดขึ้นมาเสียบ
เสียบหลักร้อยบ่ครับ
เสียบสาม ครับ
เสียบ
เสียบเป็นหลักสิบ
โอ้หลักสิบเป็นสามเจ็ดสามจังซี่
ครับ
อ๋อถ้าเฮามักสามตัว
ครับ
อยากได้สามตัวชุด
คือว่า คือว่าเฮาสามสามเฮาซื้อเลขเป่าไว้คือว่าเฮา เฮาคำนวณแล้วเฮาว่าเด่นสามแล้วแม่นบ่ล่ะเฮาก็ซื้อวิ่งไว้
ครับ
แล้วก็มาซื้อเจ็ดสามเจ็ดสอง
อืม
ก็คือเฮาซื้อกัน
ครับ
ครับบาดนี้เฮาก็ซื้อตามนี้ละ เพราะว่ามันเป็นเลขบ่หลายตัว
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามักเน้นๆตัวเดียวเหรียญตัวเดียวเลยก็
วงกลมให้แน่พ่อว่าสิบอกให้วงกลมให้อยู่เด้ ตัวที่พ่อมัก
อ่ะตัวใดคุณพ่อ
ครับ เอาตัวที่พ่อมักเพื่อ
วงเลย
เอฟ ซี เพิ่นมีทุนหน่อยเนาะครับผมเนาะ
มักเจ็ด แปด
ถ้าบ่มาเจ็ดแปดก็มาเจ็ดสอง
ค่ะ
ถ้าบ่มาสองแปดก็มาสามสาม
เนี่ย
เลขมัน
พ่อนี่หันมันมันพ่อมักให้ขโมกกลมให้เจ็ดกับแปดไปจักพ่อคือบ่จับคู่เจ็ดแปดให้สัตว์
ตัวนี้มันคือว่ามันมันเป็นเลข มันมักหลอยเด้
อืม
ถ้าเราซื้อไปแล้วเราซื้อสามตัวไปแล้วนี่ เราต้องเอาเจ็ดมาไว้ถ้าลอย คือว่าถ้ามันปัดหนีตัวหนึ่งกับแปดตัวหนึ่งคือจบเลย
อ๋อ
เป็ดนี่มันคือว่าเอามาไว้สำรองถ้าเสียบคือว่าเสียบเจ็ดสาม
อ๋อ
แล้วก็เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดหกแต่ถ้าผู้ผู้ว่ามักเสียบบ่ใส่ก็เจ็ดสองเจ็ดสามก็คือพอ
อ๋อ อ๋อ
เท่านั้น
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเลขหมุนเลขหมุนอยู่ในนี่ของผมในคนว่าในนี่บ่ ผมว่าผ่าน ปกตินี่ผมจะบ่เคยปล่อย เบ็ดเสร็จถึงขนาด
อื
ค่ะ
ม
ค่ะ
เลขดักก็คือเลขเจ็ด
อ๋อ
เจ็ดหกนี่มัน มันบ่แม่นเลขหรอกพูนเลขเลขที่สองเลขที่สามผลมันอาจจะมาแต่มาทำมาก็มาเรื่อยแต่มาเลยคือมาสิบสามเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ออกจากหารมาก็มาสามหกนั่นนะครับ ตัวเก่า
อืม
ค่ะ
พอคำนวณเบิ่งแล้วบวกแล้วมันได้หก มันสิไปใส่ก็หกสาม
หกสาม
มันมีหลายเลขคำนวณนี่แต่ว่าเฮาเอาตัวเดียวแม่นๆก็คือยิงเลยวิ่งเลยครับสามเต็มที่ไปเลย
มั่นใจ
ค่ะ
ถึงว่าบ่ล้านเปอร์เซ็นต์ก็มั่นใจ
ประมาณนี้
สามมาแน่นอน
แม่น
อืมแน่นี่ก็บอกง่ายๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คันท่านใดบ่มักวิ่งให้เฮารูดไปเลยเนาะ
รูดเลยครับ
มันสิอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยพ่อ
ก็ส่วนมากผมเฮ็ดไว้คือหลักหน่วยกับหลักสิบ
คันให้รูด
ถ้าเอาตัวนี้ขึ้นมาเสียบทั้งปุ๊บมันจะเป็นเจ็ดสามสามเลยเลย
อืม อ
ค่ะ
ถ้าเอาสองขึ้นมาเสียบปุ๊บมันก็จะเป็นสองสามสาม
ืม
ถ้าเอามาเสียบนี่ปุ๊บมันก็จะเป็นเจ็ดสองแปด
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือตัวนี้เอาไว้หนาอย่างเดียวเลยครับ ตัวไต่นี่เอาไว้หนาเลยถ้าซื้อหกสามสามหกสองแปด
อืม
ซื้อซึ่งซื้อเลขผม
หรือว่าเจ็ดสามสามเจ็ดสองแปดจังซี่นี่บ่ครับ
บอก ครับ
อ๋อ
เลขของผมเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
บ่หลายครับคือวิ่งไปแล้วไม่มีปัญหา
ครับผม เที่ยงก็ลืมเอาให้
วิ่งสามวิ่งแปด
เอฟซีเบิ่ง
แต่ปูบ่มักสามกับแปดนี่วิ่งเลยครับ
อืม
ตัวเดียวเลยครับ ทุ่มเลยครับบนล่างยิงออกไปเลย เลขเจ็ดตัวเดียว
อืม
ค่ะ
เอา ท่านใดชื่นชอบก็ลองแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อครับท่านผู้ชม ตามพอเที่ยงฟังคุณพ่อเราบอกอยู่นี่เลขวิ่งสามนี่มั่นใจครับผมมั่นใจบ่รับประกันว่าจะเป็นล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบอกว่าพ่อบอกว่ามั่นใจมากแน่นอน บ่หลักหน่วยกับหลักสิบฉะนั้นแล้วท่านใดคันบ่มักวิ่งให้รูดเลยครับไปกับ สิบเก้าตัวบ่มีพลาด คือสามหนึ่งหนึ่งสามสามศูนย์ศูนย์สามสามสองสองสามสามสามนี่เน้นๆเพราะว่าคุณพ่อเราก็เขียนให้พร้อมสามสามอยู่หันตาไผมักสามตัวคุณพ่อเพิ่นว่าบอกว่าเอาหกถ้าเอาหกขึ้นใส่สามสามก็จะเป็นหกสามสามจะเป็นบ่พ่อ คันมักเลขเจ็ดเป็นหลักร้อยก็เอาเจ็ดใส่เจ็ดสามสามหรือว่าเจ็ดสองแปดหกสองแปดหกสามสาม จังซี่ครับผมท่านผู้ชมแม่นบ่พ่อ
ครับ
อืมจะเป็นลักษณะนี้ครับผม
เพราะว่าหมุนไปจังไดก็วนเวียนอยู่ในนี่คือเก่าเพราะว่าเลขมันชุดเดียวเลขสามตัวเท่านี้
อ๋อ
ค่ะ
<laughs>
ครับเนาะครับผมเนาะ
นี่คือจับให้แบบนี้
ค่ะ
ครับ
อืม
จับให้แล้วเซียนซื้อบ่มัก ก็จับหาใส่เอาเพราะว่าเลขผมมาแน่นอน
อืม ครับผมอ่ะ
ค่ะ
ก็คงจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องนะครับผมบ่หลายกันหน่อยลองแคปหน้าจอไปเบิ่งครับบ่แน่คุณพ่อมักวิ่งเลขสามเพื่อว่า บางอาจารย์เพิ่นอาจจะมีเลขวิ่งเด็ดๆของเพิ่นคือกันจักตัวหนึ่งที่เป็นบ่แม่นตัวเลขตัวเดียวกันกับคุณพ่อเราเอามาจับใส่กันก็เป็นไปได้เนาะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์มวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองพระมหากษัตริย์ใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานาบใจขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่ช้างพระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใส่ช้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สา
สา
ธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมันช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชมใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชมผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดีก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชมในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเจรจากับผู้ใดก็เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตาฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะโทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ